ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองสารนาถสถานที่แสดงปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แห่งนี้มีอายุยืนยาวนานมา 2,600 ปี ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นสถานที่ประกาศพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ท่านอัญญาโกณทัญญะได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล คือความเป็นพระโสดาบันท่านที่หนึ่งในโลก และที่แห่งนี้ได้กำเนิดพระสงฆ์องค์แรกของโลก จึงทำให้พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ทั้ง3ประการ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 คือวันอาสาฬหบูชาแรก หลังการตรัสรู้ สถานที่แห่งนี้หลังจากที่พระศาสดามาประกาศพระธรรมบทแรกแล้ว ต่อมาที่นี่เจ้าเมืองพาราณสีคือพระเจ้าพรหมทัตก็ได้ยกผืนป่านี้ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ให้กลายเป็นอิสิปตนมฤคทายวันมหาวิหาร เป็นสถานที่ที่พระศาสดาทรงแวะเวียนมาประทับอยู่เนืองๆจนตลอดพระชนชีพ จึงได้แสดงพระสูตรไว้ที่นี่มากถึง 33 พระสูตรด้วยกัน